ติจุอันนี้บ่
ฮะ เข้าไปทางใส่นั่นนี่เนาะแต่หลังพื้นที่เนาะ
นี่ แมน
ผมเดี๋ยวมันไม่ไปไม่เดี๋ยว เวลาสนิกูลกินข้าวขาหมูเหรอคะสนิกูล สวัสดีครับสวัสดี
<laughs> ไม่รู้ว่ามีก๋วยเตี๋ยว
มีทุกรอบเขามีลิขสิทธิ์ เขามีคาโต ได้ค่ะพี่
<laughs> จ้า
ไอติม10 คน
ได้ครับ
เอาเรื่องแขวนปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจนนี่มาเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้พร้อมมากเช้ามาก
โอป้าเกาหลีเพิ่นกิน
มาแบบแซ่บๆเขาบอกซื้อไปเด้อ
ผมปากคือเป็น
โอป้าเพิ่นกิน
ผมนอนตลอดเวลา
ฮะ
<laughs> ผมนอนดีแต่
ผม
บ้านไหนเดี๋ยว
คือภาษา
มาแล้ว
โอป้าเพิ่นกินก๋วยเตี๋ยวไก่มาลาครับมื้อนี้
อย่าพึ่งทวงโอป้า โอป้าเจ็บคอมาก
คุณโอป้าของแท้ย่างมาล่ะ
โอป้างดแอล1
มา
อาทิตย์ ป้าโอโอมาแล้ว
ขอบคุณครับแต่ผมอันนี้ก่อน
เฮ้ยลืมไป กินเก็บไปได้
ฟ้าน้ำตาล อ้วนมากค่ะ
ไม่
ไปทางใกล้ ชี้แจง
สวัสดีครับโอป้า
ครับสวัสดีครับพี่น้องพร้อมหรือยังครับกับโตเกียวลำซิ่ง ครับ
พ่อเราไปจอดเลยพ่อเราไป
พร้อมแล้วครับ
ชี้แจงเสื้อไปไหน
ทำไมไม่ใส่เสื้อมา
กูดาเด้อกูดาอะไรส่วนความกูเลยไม่เสือมันนี่
เดี๋ยวไปเอาอยู่ครับพี่น้อง
กูเลยว่าไม่เสือกูดาอะไรส่วนความกูนี่เด้อ
ให้มันทันนะ
แบบเดียว
มันต้องใส่เสื้อแบบนี้เป็นตัวอย่างเห็นไหมนี่ เขาเลี้ยง
เดี๋ยวเป็นคู่ชิ้นแต่งอย่างนี้ไม่เสือเดี๋ยว เดี๋ยว ไกลปะไม่รู้ครับ กูรู้ใจอยู่ดี
ไม่รู้ว่าครูไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ห้ามจมให้ผมเรื่องใส่เสือ
อาจารย์ข้าวแบบอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ห้ามจมผมเรื่องใส่เสือ
กางให้หน่อย
เพราะว่าผมต้องไป ราชการก่อน
เจ้าเป็นศิลปิน
กางให้หน่อย
ที่พวกศิลปินก็ต้องใส่
นะเดี๋ยวให้อยู่การชาร์จใจเย็น เอาขึ้นเหรอ
แม่นะ
เดี๋ยว
เราไปที่โตเกียวลำซิ่งของเรา EP นี้นะครับผมพี่น้อง
ใหญ่มาก
แชร์ให้แล้วขอบคุณคร
แม่สวัสัดี
บ
พี่เขา เพชรที่คือสวยแท้สะอ่อน
ไป
ยังล่ะ
แล้วก็แม่ เป็นยังไง
อยู่ใส่ล่ะ มี
เอาขั้นอื่นไปแก้วแทนบ่
ภาษาอะไรไม่รู้ภาษาอะไรไม่รู้ พี่จะให้ข่อยบอ ข่อยเปิดนี่ก่อน
ว่ารถของว่าแม่บ่
ไม่ดิ ไม่เลย
วันนี้จะมาจับผิดศิลปินกันว่าแม่ใครไม่ใส่เสื้อโตเกียวลำซิ่ง
ไม่มีไม่มี เอามีเลย โอ้
บอสตั้งใจออกแบบอย่างสวยงาม
อันเล็กน้อยเอาผ้ากันเอาไม้มาบ่นี่ ไม่ร้องอ่ะ
นัดหมายอย่างดีว่าต้องใส่เสื้อลำซิ่งอะไรมาใส่มากอยู่ดาวอะไรสุดมือนี่
อัน ยุ โทรหาพี่อุ้ยบอกเอาไม้ขึ้นมา ทั้งหมดเลย หมดแล้วเหรอมันแก่มากมาเลย ทั้งพัดลมทั้งอีกกับเตรียม ตื่นเราสอบมาฝนตกเราสอบกันนะ
ฉากอลังการเวอร์วังโพด เรียบมาก
เอาได้ไหม ตอนเราไปห้อย
รถเท่ามีของเราอยู่รถเท่ากันไหน
อะไรนะ บอกก็ยอมมาอยู่แต่ว่ามีตรงนั้นมีเลยร้านค้าเขามี
ผมบอก
บอลหนาห้องอีกเลย
อันที่ครับ
ให้เวียนมาอยู่แต่ว่าตอนนี้
รถกระบะ